วิดีโอหรือเปล่า
พอถ่ายวิดีโอแล้วกล้องมันใกล้ๆเต็มจอไปหมด
วิดีโอใช่ไหม
เออ
อะไรมาชี้อะไรกัน
อะลุยอะลุยอะลุย
อ่ะจับ วันนี้ที่ตีหนู
คนนี้ที่แกล้งหนูก่อน อะไร
เมื่อไหร่จะหมดอ่ะถ่ายวิดีโอ
ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งตัว มันสามารถกระดุกกระดิกได้เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์อะลูก
หมดแล้วลูกอมอ่ะ เท่เท่ ให้เห็นต้นคออ่าอย่างนั้นแหละอ่านั่นแหละมันจะดูแบบแบบคอยาวขึ้น
ยาวไปไหน
อันนี้ร้าน Skyness มีห้องว่างให้เช่า
โอ้ยอ่ะ
PPG Home อาจุยอาจุย ถ่ายวิดีโอลูก อะไร ต้นถางต้นไม้ เต้นดิเต้น ดึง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 ตัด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  ไหนดูฟันดิหยีฟันดิ ฮัลโหล ฮัลโหล เย้ นะ
แค่ชอบกินอันนี้
ไม่ต้อง